โอเค พอทาเสร็จแล้วค่ะ เปิดพัดลมเป่าไว้ได้เลยเพื่อให้ครีมซึมสู่ผิวได้เร็วมากขึ้น 1 กล่องมีทั้งหมด 25 หลอดนะคะ ใช้ได้ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ ถ้าลูกค้าใหม่อะค่ะนุ่นแนะนำให้เราใช้ก่อนนอนก่อนก็ได้นะคะ เพื่อให้ผิวเราค่ะรู้จักกับครีมตัวนี้มากขึ้นนะคะ หมายความว่าจะได้มิกซ์ในการแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเราจะใช้ตอนเช้าใช้กับการแต่งหน้าหรืออะไรเงี้ยค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะ ให้เราลองใช้ดูค่ะว่าใช้ร่วมกับครีมรองพื้นตัวไหนของเราหรือว่าใช้ก่อนหรือใช้หลังอะไรเงี้ยค่ะ ต้องไปลองกับครีมของเราดูนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะอาจจะใช้หลังหรือว่าร่วมกับรองพื้นเลยก็ได้แล้วแต่เรา รูขุมขนหรือว่าหลุมสิวอะค่ะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ สังเกตว่าริ้วรอยหน้าผากเริ่มหายไปแล้วนะคะ แล้วก็ริ้วรอยตรงนี้เริ่มหายไปแล้วนะคะ ถุงใต้ตาหายไปแล้ว แล้วก็ตีนกาหายไปแล้วนะคะ ตอนนี้ยังซึมไม่สุดนะคะ ประมาณ 2 นาทีเองตอนนี้นะคะ 2-3 นาที ตัวนี้ไม่มีอันตรายเพราะว่าผ่านอย.แล้วก็การรับรองอะค่ะจาก 159 ประเทศทั่วโลกแล้วนะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ตัวนี้ โอเคค่ะ อ่ะนุ่นเงยหน้านิดนึงนะคะ สังเกตว่าด้านนี้จะค่อนข้างลึกกว่านะคะ ถุงใต้ตามีแต่ด้านนี้ถุงใต้ตาหายไปแล้ว แล้วก็ริ้วรอยด้านนี้หายไปแล้วนะคะ ดูข้างที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็อันนี้คือข้างที่ใช้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ครีมตัวนี้นะคะ ถ้าสมมติเราสนใจค่ะ ให้ติดต่อกับคนที่ส่งวิดีโอนี้ให้กับเราได้เลยนะคะ